โพสต์ดีไหมเนี่ย ไปถามลูกดีกว่า ซาร่าซาร่า
ขา
มามีมีเรื่องจะปรึกษาหน่อย
อะไรเหรอคะ
มามีว่าจะโพสต์อันเนี้ยหนูช่วยดูซิแคปชั่นโอเคไหม
บ้านเรียบร้อยแล้วไปหาเพื่อนได้ปิดบ้านเรียบร้อยแล้วแล้วก็โพสต์รูปหน้าบ้านเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็บอก ในโพสต์ว่าปิดบ้านเรียบร้อยแล้วจะไปหาเพื่อน นั่นหมายความว่าคนก็ต้องรู้สิว่าแม่จะไม่อยู่บ้าน
ใช่
มามี อย่าโพสต์แบบนี้นะคะบางเรื่องที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเราอ่ะบางครั้งก็ไม่ต้องโพสต์เนี่ยอันตรายอีกแล้วเหมือนแบบบอกให้คนที่เราไม่รู้จักให้รู้เลยว่าความเคลื่อนไหวของเราเป็นยังไงต้องอันเนี้ยต้องค่อยๆคิดเลยเวลาก่อนที่เราจะโพสต์อะไรอันเนี้ยดีเลยค่ะที่มามีมาถามหนูก่อนไม่งั้นเกิดโพสต์ไปปุ๊บอะถ้าเกิดว่ามองในแง่ดีนะคะถ้าเกิดว่ามามียังมีแบบคนทั่วไปที่เรารู้จักคุ้นเคยสนิทเขาก็อะดูแล้วไม่เป็นไรเข้าใจได้ แต่มันไม่เป็นแม่ของหนู คนก็ต้องรู้สิว่าแบบแม่ไม่อยู่บ้าน แล้วคนอะจะรู้จักมีเยอะเพราะว่าคุณแม่เป็นแม่ดารานะคะ แล้วแบบนี้ก็เป็นดาราคนรู้จักคนติดตามในเฟซเยอะขนาดนี้จะโพสต์ลงแบบนี้มันอันตราย
อืมแล้ว
อะมามีโพสต์อะไรไปบ้างคะบอกหนูสิโพสต์อะไรแบบเนี้ยเรื่องส่วนตัวเนี่ยสำคัญเลยนะคะว่าไม่ควรโพสต์แม้แต่เรื่องที่เป็นความรู้สึกของคนในครอบครัวเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครอบครัวถ้ามันเป็นเรื่องดีก็โพสต์แต่ถ้ามันเป็นเรื่องบอกความเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยอันตรายค่ะเพราะเราไม่รู้ว่าเรามีมิจฉาชีพแอบดูเราอยู่หรือเปล่า อืม มามี่เคยโพสต์อะไรแบบนี้ไปบ้างหรือเปล่าคะ
ยังค่ะ
ยังใช่ไหมคะ
ใช่
ดีนะคะที่มาถามหนูก่อน
ใช่
ทีนี้มามี่ลองบอกหนูได้ไหมคะว่าอะไรที่ไม่ควรโพสต์
ก็เรื่องส่วนตัว
เรื่องส่วนตัวแล้วเรื่องส่วนตัวแบบไหน
ภาย ความเคลื่อนไหวภายในบ้าน
ความเคลื่อนไหวภายในบ้านอย่างเช่นอะไรคะนี่ทดสอบเลยทดสอบ
อย่างเช่น โพสต์รูป ในบ้านทั้งหมดจุดมุมแต่ละมุมของบ้าน
ใช่ ถูกต้อง
เรื่องส่วนตัวของคนในบ้าน
อืมถูกต้องค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเราไม่รู้ว่าคนที่หวังดีกับเราอะกับคนที่หวังร้ายกับเราอะเขาคิดอะไรอยู่เราไม่สามารถรู้ความคิดของคนอื่นได้
โอเค
โพสต์ไปปุ๊บมันก็อาจจะเป็นเสี่ยงเพราะฉะนั้นหนูว่าสิ่งที่ไม่ควรโพสต์ก็คือเรื่องส่วนตัวที่ควรที่จะเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องภายในบางอย่างก็ไม่ควรที่จะปล่อยให้คนข้างนอกรู้เพราะมันอาจจะเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายได้นะคะ
โอเคค่ะ
save ไว้ก่อนเนาะ
โอเคค่ะ
อย่างหนูอะถ้าพูดถึงประสบการณ์การโพสต์ของหนูนะคะหนูก็จะโพสต์แต่เรื่องงานโพสต์ในเรื่องที่สามารถแบบอัปเดตให้แฟนคลับได้แต่เราก็จะไม่ได้โพสต์ว่าเรื่องในครอบครัวของเราเป็นอะไรยังไงเพราะว่าอย่างน้อยเราก็รู้สึกว่าทุกคนมีเรื่องราวในชีวิตของแต่ละคนเรื่องที่ดีก็ควรโพสต์แต่เรื่องที่ไม่ดีเราก็ไม่ควรที่จะไปบอกให้คนอื่นรู้สำหรับหนูนะคะหนูก็ว่าจะไม่โพสต์เรื่องอะไรที่มันเป็น เรื่องในแง่ลบหรือเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์นั่นเองก็จะไม่โพสต์เลยดีกว่าหรือว่าความรู้สึกส่วนตัวว่า ฉันน่ะ ท้อแท้กับชีวิต การงานแต่ละครั้งมันช่างเหนื่อยยาก กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทเงินหมดไปกับบ้าน บ้านก็บานยังสร้างไม่เสร็จ
โอเคโอเคไม่ต้องโพสต์ใช
อันเนี้ยหนูก็จะไม่โพสต์นี่คนก็จะไม่รู้ว่าเรามีปัญหาด้านนี้
่
<laughs> ใช่ไหมคะคนที่รู้สึกว่าเอ้ยบ้านเราเสร็จแล้วไอ้ใครรู้
แต่นี่เขารู้แล้วอะ
เราคุยกันสองคนไม่มีใครรู้ <laughs> อย่าไปบอกเขาว่าบ้านบานไม่เอาไม่เอาหนูต้องทำงานอีกเยอะนะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวที่โพสต์ไปแล้วไม่มีประโยชน์อะไรเงี้ยอย่าโพสต์นะคะ
โอเคค่ะ
สุดยอดค่ะ
แล้วหม่ามี้เนี่ยควรจะโพสต์และไม่ควรจะโพสต์เรื่องอะไรบ้าง
สำหรับเรื่องที่จะโพสต์อ่ะหนูก็ได้เกริ่นไปบ้างแล้วนะคะแต่สำหรับเรื่องที่ไม่ควรจะโพสต์หนูเคยไปอ่านเจอมานะคะมีอยู่6เรื่องด้วยกันไปฟังกันเลยค่ะ
โอเค
สิ่งที่ไม่ควรโพสต์ลงโซเชียล 1. การโพสต์ข้อมูลส่วนตัว อาทิ การบอกวันเดือนปีเกิด หรือที่อยู่ ซึ่งอาจจะกลายเป็นข้อมูลที่มิจฉาชีพนำไปปลอมเป็นตัวเราได้ 2. การโพสต์บัตรประชาชน หรือบัตรใดก็ตามที่แสดงข้อมูลส่วนตัวของเรา โดยเฉพาะ boarding pass ซึ่งในนั้นจะมี QR code สำหรับสแกนดูข้อมูลส่วนตัวของเราได้ และอาจถูกนำไปสวมสิทธิ์ 3. การโพสต์ location ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่ เพราะนั่นจะทำให้มิจฉาชีพติดตามเราไปได้ทุกที่ รวมไปถึงตามถึงบ้าน 4. ข้อมูลของลูก รูปถ่ายลูก ในขณะเดินทางหรือไปเล่นยังสถานที่ไหนก็ตาม เพราะเด็กอาจจะตกเป็นเหยื่ออาชญากรรม อาทิการลักพาตัว 5. โชว์ทรัพย์สิน ซึ่งนั่นอาจเป็นการเชื้อเชิญให้โจรมาโจรกรรมเราได้ทุกเมื่อ 6. ข่าวหลอก ซึ่งอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด และคนในข่าวเกิดความเสียหาย หรือคนร้ายฉวยโอกาสในการหาประโยชน์จากข่าวดังกล่าว นี่แหละค่ะมีเรื่องบางเรื่องอะถ้าเกิดเราเกิดโพสต์ไปแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นภัยใกล้ตัวให้กับเราได้นะคะเพราะฉะนั้นทุกครั้งก่อนจะโพสต์อะไรเนี่ยต้องระวังเลยค่ะ
แต่มามิเองเนี่ยไม่ค่อยโพสต์อะไรแต่มามิจะแชร์
อ๋อชอบแชร์มากกว่าโพสต์
ใช่
แต่ว่าเมื่อกี้ก็เกือบโพสต์ไปแล้วนะแต่ดีที่มาถามหนูก่อน
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะงั้นถ้าอย่างนั้นพูดถึงเรื่องแชร์บ้างดีกว่าปกติมันไม่ชอบแชร์เรื่องแบบไหนบ้างคะ
ที่จะแชร์มากๆก็เรื่องเกี่ยวกับ ธรรมะเนาะแล้วก็เกี่ยวกับการเกษตรอะไรอย่างเงี้ยเป็นคติเตือนใจอะไรอย่างเงี้ยจะแชร์แบบเนี้ย
โอเคอย่างเงี้ยน่าสนใจมากเพราะว่าการแชร์บางเรื่องเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลต่อความเข้าใจผิดของคนได้อย่างเช่นการสอนต่างๆเงี้ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าบางเรื่องที่สอนไปมันอาจจะกระทบต่อความรู้สึกของคนอื่นหรือเปล่าหรือบางเรื่องที่แชร์ไปมันมีผลในแง่ของทางด้านกฎหมายหรือเปล่าบางอย่างมันผิดกฎหมายเลยนะคะแชร์อะไรไปที่ไม่ถูกต้องตามข้อมูลข้อเท็จจริงหรือแชร์แล้วทำให้เกิดการเข้าใจผิดอะไรแบบเนี้ยค่ะแบบนี้เพราะฉะนั้นต้องระวังเหมือนกันในเรื่องแชร์ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยวเรามาลองทำ mission กันเราจะลองให้มามิลองดูว่าเรื่องไหนควรแชร์เรื่องไหนไม่ควรแชร์ดีไหมคะ
ดีค่ะโอเค พอดีซาร่าให้ภารกิจมาว่าเรื่องไหนควรแชร์และไม่ควรแชร์มีทั้งหมด3โจทย์นะคะเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาดูโจทย์แรกกันเลยนะคะ เป็นภาพผู้ต้องสงสัยในข่าว ไม่แชร์ค่ะ สาเหตุที่ไม่แชร์เพราะว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตำรวจไม่ใช่เกี่ยวกับประชาชนธรรมดาที่เราจะตัดสินใจหรือว่าแชร์เพราะฉะนั้นแม่กุ้งคิดว่าไม่แชร์ค่ะ ค่ะต่อไปเรามาดูโจทย์ที่2นะคะ ว่าเราควรจะแชร์หรือว่า ไม่ควรจะแชร์ เรื่องเกี่ยวกับ ข้อควรระวังในการกินฟ้าทลายโจร เรื่องฟ้าทลายโจรเนี่ยมันมีหลายข้อมูลมากซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบทำให้คนที่ติดตามเกี่ยวกับต้องการจะทราบเกี่ยวกับฟ้าทลายโจรเนี่ยมีนักวิชาการนู่นนี่นั่นแล้วก็คนธรรมดาสามัญชาวบ้านก็เข้ามาบอกว่าโอเคฟ้าทลายโจรนี่รักษาโควิดได้เราจะต้องกินกันบ้างเราจะต้องกินตอนเป็นบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย ซึ่งแม่กุ้งคิดว่าเรายังไม่แน่ใจและไม่มั่นใจ ก็เลยคิดว่า ไม่แชร์ค่ะ ไม่มั่นใจค่ะเพราะฉะนั้นก็เลย คิดว่าไม่ควรจะแชร์ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นโจทย์ที่3นะคะเกี่ยวกับการไลฟ์สดฟุตบอลจากเพจเพจหนึ่งนะคะ ซึ่ง แม่กุ้งคิดว่าแม่กุ้งไม่รู้ว่ามันมาจากไหนมันยังไง คิดว่าไม่แชร์ดีกว่าค่ะ สาเหตุที่ไม่แชร์ก็รู้ๆอยู่เพราะว่าแม่กุ้งไม่มีความชำนาญไม่มีความรู้มากมายเกี่ยวกับฟุตบอลอยู่แล้วค่ะเราเป็น คนอายุป่านนี้แล้วแล้วก็เป็นผู้หญิงด้วย ค่ะโอเคก็แค่นั้นนะคะ ไม่มั่นใจ
มามีเป็นยังไงบ้างคะไหนขอดูซิแหมเมื่อกี้ให้มามีนั่งทำ
เฮ้ โอเค
mission ดูลองบอกหน่อยสิคะว่าสรุปแล้วข่าวแบบไหนหรือเรื่องแบบไหนที่ควรแชร์
ก็คืออันนี้
mission แรกก็คืออันนี้
คือภาพผู้ต้องสงสัยในข่าว
อือหือ
มามิไม่ได้แชร์มามิไม่แชร์เพราะว่าเราไม่ได้มีเกี่ยวข้องกับเราหน้าที่ทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นหน้าที่ของตำรวจมากกว่าเราไม่ควรจะไปรับรู้และจะแชร์ไปเพื่ออะไร
โอเค
ก็เลยไม่แชร์
แล้วเรื่องไหนที่ควรแชร์คะ
แล้วก็มี mission ที่2ข้อควรระวังในการกินฟ้าทลายโจร
อืม
อันนี้หมามิก็ไม่แชร์
อือหือ
เพราะว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยแต่ละที่แต่ละ หลายอย่างที่ข้อมูลที่ให้มามันเยอะแยะมากมายจนเราสับสน
อืม
เพราะฉะนั้นก็คิดว่าไม่แชร์ดีกว่า
อืม
มันอาจจะแบบมีส่วนเสียกับคนที่รับข้อมูลมันอาจจะไม่ถูกต้องก็ได้
ใช่
แล้วอันนี้ มามิก็ไม่ได้แชร์เหมือนกันเพราะว่าเราไม่ใช่นักแฟนบอลด้วยอะไรด้วยแล้วก็ มายังไงอะไรยังไงเนี่ยซึ่งพออ่านดูแล้วก็
ก็คือปกติถ้ามามีดูข่าวพวกนี้มามีก็จะเลื่อนไปเลย
ใช่
เพราะเราก็ไม่ได้เป็นคนที่ติดตามฟุตบอลอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนั่นแหละค่ะ
ใช่
อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่าง mission ที่ให้มามีลองดูว่าข่าวแบบไหนหรือเรื่องไหนที่ควรจะแชร์หรือไม่ควรแชร์
อ่า
หลักๆก็คือเป็นเรื่องที่ไม่ควรแชร์ แต่บางเรื่องไหนที่ควรแชร์หรือไม่ควรแชร์หนูว่าเดี๋ยวเราให้ผู้เชี่ยวชาญแนะนำเพิ่มเติมดีกว่าไหมคะ
ใช่ ดีค่ะ
อืม
เรื่องที่คนสูงวัยส่วนใหญ่ชอบแชร์ทันทีนะคือเรื่องประเภทไหนรู้ไหม ตื่นเต้นตื่นตระหนกนะครับเรื่องที่มีลักษณะข่าวลือจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเกี่ยวข้องกับมาตรการของรัฐผมจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นภาพนะหรือคลิปวิดีโอนะครับหรือแม้กระทั่งข้อความ ความยากของมันอยู่ที่ว่า คนสูงวัยไม่ค่อยมีทักษะในการตรวจสอบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าอย่าแชร์อย่าเชื่อเนี่ยอันนี้เป็นข้อแนะนำหนึ่งนะครับแต่ว่าข้อแนะนำที่ดีกว่าก็คือ คนสูงวัยจะต้องได้รับการเพิ่มทักษะในการที่ตรวจสอบได้ว่าข่าวนี้จริงหรือเปล่าภาพคลิปวิดีโอที่กำลังส่งมาถึงมือเขาเนี่ยจริงหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นภาพที่เราไม่ควรแชร์ก็คือแน่นอนภาพผู้ต้องหาในข่าวนะครับภาพลามกอนาจารนะครับภาพอุบัติเหตุหวาดเสียวนะครับภาพศพอะไรพวกนี้น่าแชร์ไม่ได้นะครับอาจจะบางคนอยากเข้าไปดูนะครับแต่ว่าเข้าไปดูแล้วก็ไม่ต้องก๊อปปี้ออกมานะครับเพราะว่าอาจจะผิดกฎหมายพรบการกระทำความผิดคอมพิวเตอร์นะครับ คลิปวิดีโอส่วนมากนะครับถ้าเป็นคล้ายๆกันก็คือคลิปที่มี ลักษณะการหมิ่นประมาทนะครับเดี๋ยวนี้ในโซเชียลมีเดียเนี่ยมีการกล่าวพาดพิงหมิ่นประมาทค่อนข้างมากนะครับอาจจะก๊อปมาเป็นวิดีโอสั้นๆแล้วก็ส่งในโทรศัพท์มือถือนะครับเวลาเรานั่งดูเราก็รู้สึกว่าอาจจะชื่นชมชื่นชอบนะหรือว่าสะใจใช่ไหมเรารู้สึกว่าโอ้โหสะใจจังเลยแชร์ต่อนะครับก็อาจจะผิดกฎหมายหมิ่นประมาทได้ด้วยนะครับ ตอนเดี๋ยวนี้เราเห็นไลฟ์สดในสื่อสังคมออนไลน์เยอะมากเลยนะครับส่วนใหญ่ไลฟ์สดที่เรามักจะแชร์กันโดยทั่วไปโดยไม่ได้คิดว่าผิดก็คือรายการข่าวนะครับรายการโทรทัศน์รายการทีวีทั่วๆไปนะครับแต่ว่าที่เป็นปัญหาผิดกฎหมายจริงๆเลยนะครับก็คือเช่น หนังละครที่ละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ ภาพยนตร์ต่างประเทศเนี่ยละเมิดลิขสิทธิ์แน่นอนนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ภาพยนตร์ต่างประเทศเนี่ยตั้งใจที่จะให้ฉายในโรงนะหรือฉายในแพลตฟอร์มที่เป็นระบบปิด อีกลักษณะหนึ่งที่อาจจะไม่รู้นะครับแล้วก็ไปแชร์มานะครับเช่นรายการถ่ายทอดสดกีฬา อย่างเงี้ยครับรายการถ่ายทอดสดกีฬามักจะมีลิขสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแชร์มาไว้เป็นของตัวเองนะหรือว่าแชร์มันอยู่บนหน้าเพจของตัวเองเนี่ยก็จะผิดกฎหมายเหมือนกันนะครับ อันที่3เนี่ยคือกลุ่มที่มีความเสี่ยงนะครับยังไม่ได้บอกว่าผิดกฎหมายนะครับเช่นเนื้อหาที่มีความน่ากลัวหวาดเสียวนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมทางเพศการลามกอนาจารอย่างนี้นะครับ ในโซเชียลมีเดียนี่มีเยอะมากเลยนะครับแล้วก็เนื้อหาพวกนี้นี่อาจจะทำโดยคนไทยนั่นแหละนะครับหรือมีต่างชาติ ไลฟ์สดพวกนี้มันจะมาแวบๆนะครับอยู่ในกลุ่ม สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะครับทีนี้ถ้าเราไปแชร์ไลฟ์สดพวกนี้อยู่บนหน้าของเราหน้าสื่อของเราเนี่ยก็ผิดเหมือนกันนะครับแต่ว่าเจตนาที่แท้จริงของการแชร์เนี่ยก็คือการกระตุ้นเตือนนะครับให้ความรู้แล้วก็ให้ระวังนะเพราะว่าวิธีการที่คนสูงวัยสื่อสารกับคนอื่นเนี่ยก็จะเป็นแบบเรื่องแบบประมาณแบบนี้นะครับ แต่โดยปกติธรรมชาตินะอย่างที่เรารู้กันก็คือไม่ค่อยมีใครไปกด report นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถสร้างพฤติกรรมใหม่ได้นะในการที่จะกด report คืออย่าปล่อยผ่านนะครับเพราะว่าการเห็นแล้วไม่ทำอะไรนะครับการเห็นไม่ทำอะไรการเห็นแล้วไม่ดีแล้วเอามาแชร์นี่ผิดแน่นะเห็นแล้วไม่ทำอะไรนี่ก็เหมือนคนที่ยืนมองอยู่เฉยๆนะครับแต่ว่าการกด report วิดีโอหรือว่าเนื้อหาพวกนั้นก็เป็นสิ่งที่คนสูงวัยจะต้องฝึกเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาก็จะมีวิจารณญาณมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีส่วนร่วมในการสร้างสังคมที่ดีขึ้นนะครับ
เราก็ได้เรียนรู้เทคนิคการแชร์หรือไม่แชร์จากผู้เชี่ยวชาญเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทีนี้หม่ามี้เคยได้ยินคำว่าพรบคอมไหมคะ
เคยค่ะ
อ๋อ ความเข้าใจของหม่ามี้เกี่ยวกับพรบคอมคืออะไรคะ
มันก็คงเป็นกฎหมายซึ่งแบบ อาจจะมีการที่คนที่ ทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับโซเชียลเนี่ยอาจจะมีความผิดก็ได้ในลักษณะต่างๆที่ไม่สมควรที่จะโพสต์หรือว่าที่จะแชร์อะไรอย่างเงี้ย
แต่บางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะไม่รู้ว่าอันไหนที่มันถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมาย หรือว่าอันไหนที่ผิดกฎหมายแล้วบทลงโทษจะเป็นอะไร จะมีกระบวนการอะไรในการตัดสินเกี่ยวกับพรบคอมต่างๆเหล่านั้น ถ้าอยากรู้เดี๋ยวหนูจะ voice over ให้ฟังค่ะ
ค่ะ
พรบคอม หรือพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ 2560 เป็นกฎหมายหลักที่ใช้กำกับดูแลการกระทำบนโลกออนไลน์ในหลายเรื่องด้วยกัน การส่งอีเมลหรือข้อความโฆษณาขายสินค้าไปให้คนจำนวนมากๆ อาจก่อความเดือดร้อน และไม่เป็นประโยชน์ให้กับผู้ใช้เครือข่ายสังคมออนไลน์ มีโทษปรับไม่เกิน 1-2 แสนบาท การโพสต์ด้วยความคึกคะนอง กระทบต่อความปลอดภัยของประชาชน หรือการโพสต์ข้อมูลที่มีลักษณะลามกอนาจารมีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ การตัดต่อแต่งเติมหรือดัดแปลงภาพที่ทำให้ผู้อื่นเสียหาย มีโทษจำคุก 3 ปี ปรับไม่เกิน 200,000 บาท นอกจากพรบคอมแล้วยังมีกฎหมายอื่น ๆ ที่กำกับดูแลโลกออนไลน์อยู่ด้วย เช่น ประมวลกฎหมายอาญา หรือพรบคุ้มครองเด็ก ทำให้การกระทำหลายอย่างมีความผิดตามกฎหมายด้วย
เห็นไหมคะหม่ามี้ว่าการจะโพสต์หรือแชร์อะไรแต่ละครั้งเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องควรระวังก่อนตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนหรือว่าพยายามให้รอบคอบที่สุดเพราะว่าอะไรที่มันออกไปสู่สาธารณชนเมื่อไหร่ปุ๊บมันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้หรือถ้าจะแก้ไขมันก็อาจจะสายเกินไปเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะเช็คให้ดีก่อนว่าแต่ละเรื่องที่เราจะแชร์หรือโพสต์1มันสร้างผลกระทบต่อตัวเราไหม2ต่อคนอื่นไหมและ3มันผิดกฎหมายหรือเปล่า ไม่งั้นจะเจอทัวร์ลงนะคะ อ้าว
อ๋อ
งงเลย
ทัวร์ลง
เคยได้ยินทัวร์ลงไหมคะเป็นยังไงคะ
เคยค่ะ ก็นั่งรถทัวร์ไปกรุงเทพมา
คนละทัวร์ค่ะแม่
อ๋อ
ไม่ใช่ทัวร์ท่องเที่ยวแบบนั้นค่ะมามีแต่ทัวร์ลงในที่เนี้ยหมายถึงเวลาที่แบบมีคนโพสต์อะไรอย่างเช่นพวกเกรียนคีย์บอร์ดก็อีกเหมือนกัน โพสต์พิมพ์อะไรมาเยอะๆเกรียนแบบเก่งแต่ในคีย์บอร์ดนะแต่พอเจอหน้าจริงๆแล้วก็เงียบหายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะคำต่างๆเหล่านี้ที่มันจะเกิดขึ้นในโลกโซเชียลหรือว่าในแวดวงของการโพสต์อะไรต่างๆแล้วมีการฟ้องร้องจากทนายต่างๆหรือแม้แต่กระทั่งแบบขึ้นโรงขึ้นศาลกันเลยนะคะ
อืม
หรือต้องเสียค่าปรับเยอะแยะมากมายเลยถ้าเราโพสต์อะไรผิดไปนิดเดียวอ่ะอันตราย นะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวหนูมีตัวอย่างให้ดูนี่ไปคุยกับทนายนิด้าไหมรู้จักทนายนิด้าไหม
รู้จัก
สนิทไหม
ไม่สนิท
โอ้ว่าจะขอเบอร์ซะหน่อย
<laughs>
เรื่องของการแบบยอมความหรือกระเช้าหรืออะไรมันก็ไม่ได้อยู่ในไอเดียเราเลยแหละ
ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าคือไม่ยอมความไม่นัดเคลียร์กับชาวเน็ตที่โพสต์ข้อความแรงๆหมิ่นประมาทแน่นอนนะคะ
เจนนี่ลงภาพในอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ ระหว่างเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมโพสต์ข้อความว่าที่ผ่านมาตัวเองและสามีตกเป็นเหยื่อของ cyberbullying มาตลอด มีการใช้คำพูดที่ไม่สุภาพหยาบคายกลั่นแกล้ง
คุณแมทภีรนีย์ก็ยอมลดลงให้เหลือเพียงหลักแสน หลังจากที่เรียกเคสละ 1 ล้านบาท
ดังนั้นในทุกคดีที่มันจะนำไปสู่การฟ้องคดีต่อศาลได้ คือถ้อยคำนั้นเนี่ยมันจะต้องมีการที่ไปรบกวนคนอื่น ไปทำละเมิดคนอื่น จนถึงขนาดที่ทำให้บุคคลนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังก็คือประมาณนี้ค่ะ
เจอคำด่าแรงๆนะคะสาวหมิวสิริลภัสค่ะบอกว่าไม่ทนแล้วนะคะเพราะว่าคู่กรณีรายนี้คอมเมนต์ว่าเธอเนี่ยทำงานขายบริการจนเกิดความเสียหายร้ายแรงต่อภาพลักษณ์ทำให้ต้องตัดสินใจค่ะไปฟ้องศาลในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเรียกค่าเสียหายรวม 300,000 บาทนะคะดาราสาวบอกว่าขอยกเคสนี้เป็นตัวอย่างว่าเธอพร้อมจะเอาจริงนะคะกับคอมเมนต์ที่ไร้เหตุผล
โดยปกติเวลาที่เราอยู่ต่อหน้ากันถ้าไม่ใช่ยุคอินเทอร์เน็ตอะนะคะเรามาเจอต่อหน้ากันอย่างเงี้ยเราไม่ชอบพอไม่เกลียดขี้หน้าจังเลย มันก็อยู่ในใจถูกไหมแต่ด้วยพออินเทอร์เน็ต เราไม่ได้เผชิญหน้ากันมันแค่พิมพ์เสร็จเราไม่รู้ว่าคนอ่าน สีหน้าเป็นอย่างไรหรือเขาจะตอบโต้อะไรเรากลับมาได้ในทันทีอย่างเงี้ยดังนั้นการกระทำความผิดมันจึงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ทุกวันนี้ต้องบอกเลยว่าคดีประเภทนี้รกโรงรกศาสตร์มากนะคะเพราะว่าคนเราไม่ได้ค่อยยับยั้งชั่งใจในการที่จะพิมพ์อะไรลงไป ในเรื่องของเกณฑ์คีย์บอร์ดเนี่ยการที่มันจะฟ้องเป็นคดีได้เลยก็คือมันก็จะไปเข้าเรื่องของการหมิ่นประมาทตามมาตรา 326 หรือ 328 ของประมวลกฎหมายอาญานะคะในเรื่องของการหมิ่นประมาทหรือหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ถ้อยคำนั้นเนี่ยเป็นคำหยาบคายและเป็นการใส่ความด้วยยกตัวอย่างเช่น โทษนะคะเช่นคำว่ากะหรี่อย่างนี้นะคะต่อว่าใครโอเคเหมือนเป็นคำสั้นๆถามว่าเป็นคำสุภาพไหมก็ไม่ได้สุภาพแต่การใส่ความว่าเป็นกะหรี่นะคะ จะมีเยอะในโลกโซเชียลที่บางทีผู้หญิงทะเลาะกันไม่ชอบหน้าไม่อะไรกันพิมพ์กันอย่างเงี้ยเยอะซึ่งความหมายก็ต้องไปดูตามพจนานุกรมว่าความหมายของคำว่ากะหรี่คืออะไรหมายถึงว่าผู้หญิงที่หากินด้วยการขายบริการหรือหากินโดยใช้เรือนร่างแลกเงินอะไรลักษณะแบบนี้นะคะก็เสียหายไหมล่ะก็เสียหายถูกต้องไหมเอาอยู่ดีๆถูกว่าด้วยคำนี้ก็จะเป็นถ้อยคำที่ เมื่อผู้อื่นมาฟัง ว่าคนอื่นด่าเราว่าอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาเชื่อเอ้ยเราเคย ประกอบอาชีพนี้มาก่อนเหรอเราก็จะต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังก็เข้าข่ายเป็นเรื่องของการหมิ่นประมาท บางครั้งคำสุภาพก็เป็นการใส่ความและเป็นหมิ่นประมาทได้เป็นครูโรงเรียนนี้แต่ว่าความประพฤติไม่ดีไม่ทำงานทำการเบียดบังเวลาราชการไปทำธุรกิจส่วนตัวเป็นอะไรถ้าฟังดูทั้งหมดไม่มีคำหยาบคายเลย แต่เมื่อฟังทั้งประโยคจะรู้สึกว่าครูคนนี้นิสัยไม่ดี หลักก็คือว่าเราจะพิมพ์หรือพูดอะไรต้องพิจารณาว่าข้อความนี้ มันจะทำให้ผู้อื่นเสียหายไหมความจริงไม่ได้หมายความว่าคุณจะมีสิทธิ์พูดได้ถ้าความจริงนั้นเป็นเรื่องของผู้อื่น และไม่ก่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชน จริงๆในกรณีแบบนี้พรบคอมไม่ได้มีความสำคัญมากเท่ากับประมวลกฎหมายอาญาในเรื่องของการหมิ่นประมาทนะคะหลักของพรบคอมส่วนใหญ่ที่จะเกี่ยวข้องกับพวกเราเนี่ยที่พรบตัวนี้มีขึ้นมาใช้ก็คือต้องการปราบปราม ข้อมูลที่เป็นเท็จยกตัวอย่างเช่นการพนันออนไลน์หลอกให้ชวนลงทุนให้แชร์ออมเงินอะไรต่างๆซึ่งพรบคอมพิวเตอร์จะเข้าไปดูแลกำกับว่าไอ้สิ่งนี้จะต้องผิดจะต้องรับโทษ คนที่ทำส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะมักจะอินกับข่าวมักจะอินกับเรื่องราวที่เพื่อนใน Facebook ตัวเองเผยแพร่ เล่นโซเชียลอย่าเอาตัวเองให้ขาไปอยู่ในคุกในตาราง เท่านั้นเองก็คือมีสติแล้วก็อย่าอินกับเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองค่ะ
เอาละค่ะมัมมี่ไหนลองบอกหนูสิคะว่าวันนี้มัมมี่ได้เรียนรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับการโพสต์แล้วก็การแชร์
คือถ้าเราไม่มีความมั่นใจแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นข้อความจริง นะมีหลักฐานหรือมีอะไรที่มั่นคงหรือเชื่อถือได้ไม่โพสต์
หมายถึงว่าไม่โพสต์ในเรื่องของเราถูกไหมการโพสต์นี่คือเป็นเรื่องแบบที่เราเป็นคนพิมพ์
ต้องระวัง ใช่ ทั้งเรื่องของเราและเรื่องของคนอื่น
เรื่องของคนอื่นคือการแชร์ใช่ไหมคะเราไปแชร์เรื่องของข้อมูลต่างๆที่มันอาจจะส่งผลต่อความเดือดร้อนให้กับคนอื่นหรือว่าผิดกฎหมาย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
นี่อันนี้ก็ต้องระวังถูกต้องไหมคะ
ใช่ ใช่
แสดงว่ารูปที่หม่ามีมาถามหนูเมื่อเช้าเนี่ยที่ไปถ่ายหน้าบ้านบอกว่าปิดบ้านหมดแล้วจะไปหาเพื่อนแล้วก็ถ่ายรูปตัวเองพร้อมกับบ้านของเราอย่างเงี้ยหม่ามีจะโพสต์อยู่ไหมคะ
ไม่โพสต์ค่ะ
เพราะว่า
อันตราย
ไม่โพสต์จะทำไงต่อคะ
ก็ ก็ปิดไปเลย
กดปิดไปเลย
โอเค ปิดบันทึกฉบับร่างไม่เอาทิ้งโพสต์คืออันนี้
ทิ้งโพสต์ไปเลยค่ะปืมนะคะ
โอเคคลิกเลยจบ
แล้วเก็บรูปส่วนตัวให้เป็นเรื่องส่วนตัวอย่าเอาเรื่องส่วนตัวของเราให้เป็นเรื่อง
ส่วนตัว ส่วนรวม
ถูกต้องเพราะว่าเรื่องส่วนตัวของเราอาจจะมีผลต่อ
ส่วนรวม
แล้วส่วนรวมอาจจะมาทำร้ายเรื่องส่วน
ส่วนตัวของเรา
ถูกต้องโอ้เก่งมากตรงนี้ภูมิใจ ไม่โพสต์ค่ะ ทำเพิ่มผู้เชี่ยวชาญอธิบาย
อ๋อพวกฟ้าทลายโจรพวกอะไรพวกฟุตบอลเนี่ยอะไร
ใช่ ใช่ท้า ผู้เชี่ยวชาญอธิบาย
อ๋อโอเคค่ะ
หนูก็ไปส่งอะไรให้ผู้เชี่ยวชาญแล้วไง
อืมโอเค
อยากรู้ไหมว่าผู้เชี่ยวชาญพูดว่าอะไร
ไม่รู้
ติดตามรายการสิคะ
<laughs> โอเคพอดีซาร่าให้ภารกิจมา <laughs> ควรใช่ไม่ควรใช่โอเค โอเคเอาใหม่ค่ะ
เฮ้ยประโยคสุดท้ายว้าว